การณ์นี้เกิดขึ้นในลาวบ่อยมากนะคะทุกคนค่ะแต่ว่ากฎหมายหรือว่าความยุติธรรมแทบจะบ่มีเลยนะคะนี่คือความคิดของคนลาวบางคนที่เพิ่นมีความคิดว่าอยากให้เหตุการณ์ในกรณีที่แม่หญิงนะคะถูกข่มขืนพี่น้องค่ะอยากให้มีมาตรการที่เด็ดขาดอันนี้คือหลายๆคนนะคะแพรว่าบ่ฮู้ว่าจะมีความคิดเห็นแนวใดโดยเฉพาะในลาวที่ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยมากนะคะพี่น้องคะเรื่องเล่าจะเป็นแนวใดนะคะเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังนำกันนะคะก่อนอื่นนะคะแพรว่าก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ พี่ พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศนะคะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโก้คนเก่าคนเดิมจ้านะคะทุกคนค่ะจากกรณีที่เด็กสาวนะคะวัยสิบสามปีพี่น้องค่ะถูกข่มขืนนะคะและก็ฆ่าถิ่มกลางป่าเนาะและเหตุการณ์นี้เอาจริงๆแล้วทุกคนเกิดขึ้นที่ลาวบ่อยมากและครอบครัวจะได้รับความเป็นธรรมบ่นะคะก็คือหลายๆคนก็อ่าคอมเมนต์ถามแล้วก็ส่งมาแล้วก็มีคอมเมนต์ในกระแสโซเชียลอย่างมากมายก่ายกองนะคะพี่น้องถามว่าได้รับความเป็นธรรมบ่และเฮาจะเฮ็ดแนวใดและเหตุการณ์แบบนี้มันควรจะเกิดขึ้นบ่เพราะอิหยังคือยกตัวอย่างทุกคนค่ะพี่ๆคนไทยเพิ่นกะอ่ะให้คำแนะนำนะคะเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของคนลาวเนี่ยและบางคนก็ยังบ่เข้าใจคนไทยว่าว่าคนไทยหันไปอ่ะจุนจ้านนะคะพี่น้องคะทั้งที่จริงอ่ะที่พี่ๆคนไทยเขาพูดอ่ะแทบจะถูกหมดทุกอย่างนะทุกคนคือยกตัวอย่างเนาะเหตุการณ์ที่อ่ะเด็กสาวโดนข่มขืนเนี่ยคือหลักๆคือจะเป็นแต่เด็กนักเรียนเนาะและในกรณีนี้พี่น้องคะคือคนที่กระทำชำเราในครั้งนี้ก็เป็นบุคคลที่อยู่ไม่ได้ไกลกันเลยอยู่ใกล้ๆกันรั้วบ้านติดกันนะคะอ่ะเราก็ไม่คิดนะเนาะว่าจะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือสังคมลาวเราทุกวันนี้คืออยู่ยากมากเอาจริงๆแต่แพรวาจำเหตุอ่าเรื่องราวที่พี่ๆคนไทยได้คอมเมนต์แล้วก็ได้เตือนว่าที่เขาดูนะคนพี่ๆคนไทยดูช่องยูทูบเบอร์ลาวแทบจะหลายคนมากเนาะเขาก็จะให้คอมเมนต์ให้คำแนะนำว่าอ่าพยายามอย่าปล่อยให้บุตรหลานบุตรหลานของเราอะอยู่เพียงลำพังอ่ะอยู่เพียงลำพังเด็ดขาดแต่บางคนอ่ะคือพ่อแม่ไปทำงานนะทุกคนไปทำงานไปไร่ไปสวนไปนาก็ให้ลูกเนี่ยอยู่เถียงนาคนเดียวหรือว่าอยู่ทุ่งนาคนเดียวโดยที่เราไม่คำนึงว่าณปัจจุบันนี้มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะจริงๆทุกคนมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วณปัจจุบันนี้ยาเสพติดหรือว่าอ่าสารเสพติดอยู่ที่ลาวอ่ะคือเยอะมากคือยกตัวอย่างเนาะอย่างที่พี่ๆอ่ะ เอฟ ซี หลายๆท่านได้เห็นเลยว่าอ่ะมันจะมีคำว่าคอลลาเจนทุกคนค่ะความหมายของคำว่าคอลลาเจนน่ะคือเป็นอาหารเสริมที่ดีใช่ไหมมันคอลลาเจนบำรุงร่างกายบำรุงอะไรเกี่ยวกับร่างกายของเราทุกสัดส่วนเลยคือคำว่าคอลลาเจน แต่คอลลาเจนในลาวเนี่ยมันเป็นสารเสพติด กินแล้วบางคนทำให้เสียชีวิตเลยอ่ะเป็นอ่าเกิดอาการหัวใจล้มเหลวหายใจไม่ทัน คิดดูว่า เด็กผู้ชาย ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายเนาะ กินคอลลาเจนกับน้ำกระท่อมทุกคนค่ะโอ้โหหายใจไม่ออกสั่นระบบหายใจไม่ทัน แพรวากล้าพูดเลยเรื่องนี้เพราะว่าแพรวาเจอเหตุการณ์จริงๆกับตัวเองเลย พอเรามีแบบนี้เยอะๆอ่ะทุกคนค่ะในสังคมลาวเนาะมันก็เลยเป็นการกระตุ้นไงอยากเห็นอยากลองพอเกิดอารมณ์แล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ ก็ต้องไป ทำร้ายคนอื่นแต่พอรู้แล้วก็กลัวความผิดก็เลยฆ่าทิ้งแบบนี้ เราจะไว้ใจใครไม่ได้และณปัจจุบันนี้ในสังคมลาวเรานะทุกคนเอาจริงๆเลยว่าไว้ใจใครไม่ได้ เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะมีบ่อยมากอาจจะบางคนอาจจะไม่ได้ออกสื่อหรือว่าไม่ได้ออกโซเชียลหรือบางคนก็ไม่ได้โพสต์เพราะว่าพ่อแม่เขาไม่อนุญาตให้โพสต์ว่าเออกลัวจะเสียหายแต่บางคนก็อนุญาตให้โพสต์ให้ลงโซเชียลได้เพื่อเป็นคติเตือนใจของคนคนอื่นแต่แพรวาบอกเลยว่าเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นบ่อยมากยกตัวอย่างคือเรื่องมีการสารเสพติดเนาะ มันจะทำให้ให้เยอะมากโอ้โหแพรวาพูดเรื่องนี้แล้วเครียดนะทุกคนเอาจริงๆรู้เลยว่าเครียดแต่ว่า ถึงว่าจะจับคนร้ายได้แล้วเนาะกับเหตุการณ์นี้นะทุกคนที่โดนข่มขืนอายุสิบสามปีแต่หัวอกคนเป็นแม่เอาจริงๆเป็นพ่อเป็นแม่แล้วน้องก็หน้าตาจิ้มลิ้มด้วยหน้าตาสะสวยเอาจริงๆ และคนที่กระทำชำเราอ่ะก็อายุก็ไม่ได้ห่างกันมากอ่ะทุกคนคิดดูเป็นวัยรุ่นเด็กวัยรุ่นอ่ะกำลังเท่านี้ เพราะอะไรคะ เพราะแบบนี้แหละ หลักๆเลยคือหลายๆคนบอกว่าหลักๆเลยเพราะว่า เรา อ่า ปล่อยให้เหตุการณ์ที่เป็นแบบนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบยุ่งยากเนาะคือก่อนหน้านั้นใช่ไหม ก็คือเห็นได้ชัดเจนเลยว่า เด็กอายุสิบกว่าปีโดนผู้ชายทั้งสามคนลุมกระทำชำเรา อยู่ในห้องน้ำคืออยู่ที่ลาวทุกคนแล้วเหตุการณ์เราไม่มีอะไรที่มาชี้แจงให้เห็นได้ชัดเจนเลยว่าเออต้องออกกฎแบบนี้นะ ให้คนที่อยู่ในโซเชียลเนี่ยแชร์กันไปทั่วแล้วก็ทำให้เขาเห็นว่าถ้าคนที่ทำแบบนี้เขาก็จะกลัวว่าเออเขาจะได้รับโทษแบบนั้นแบบนี้นะ คืออยากให้มีทุกคนค่ะอยากให้มีเอาจริงๆเลยแต่ว่าถามว่าที่ไทยอาจจะมีไหมแต่เขาก็จะมีมาตรการของเขานะคือเขาจะให้เห็นในมุมกระจ่างแจ้งเลยว่าคุณต้อง โดนดำเนินคดีจนกระถึง จนกระทั่งถึงกี่ปีทุกคนคะกี่ปีกี่ปีจนอายุครบสิบแปดปีคุณก็จะต้องถูกถูกดำเนินคดีต่อๆไป นี่ค่ะเรายังได้เห็นเรายังกลัวใช่ไหมคะนี่แต่อันนี้คือเงียบก็คือวันนี้ก็เอาไป อ่ะ ให้ปากคำแล้วก็ไปทำแผนการว่า ไปอ่ากระทำชำเราน้องตรงไหนแล้วก็ไปอ่าทิ้งตรงไหน แล้วทีนี้ก็เลยให้แบบนั้นแต่ว่าเรื่องอ่ะ โทษอ่ะ เรายังไม่เห็นความชัดเจนเลยยังไม่เห็นความกระจ่างแจ้งเลยทุกคนอันนี้คือ จริงๆอยู่นะว่าเงินค่าชดเชยจากการที่บุคคลนั้นทำทำลายหรือว่าอ่ะกระทำชำเราน้องคนนั้นจนกระทั่งเสียชีวิตขอถามหน่อยทุกทุกคนค่ะ คนที่ได้รับ ผลกระทำในครั้งนี้พ่อแม่ผู้เสียหายแล้วพ่อแม่กับผู้ที่ก่อเหตุ มันไม่ได้มีอะไรที่จะคุ้มกันเลยใช่ไหมคะนอกจากบอกว่าเออ ให้มัน มีความยุติธรรมแล้วกระจ่างแจ้งแบบนี้แพรวาก็ไม่รู้จะคิดยังไงนะแต่รู้เลยว่าเหตุการณ์แบบนี้เราไม่ควรจะปล่อยผ่านและเราควรจะมีอ่ามาตรการหรือว่าอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้แพรวาก็ไม่ได้ตำหนินะว่า เออ ในระบบของเขามันเป็นยังไงแต่คือในความคิดในมุมมองเล็กๆของแพรวาแค่นั้นเองนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ใหญ่มากเนาะเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของพี่ๆ เอฟ ซี นะคะว่าพี่ๆ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยมีความคิดเห็นยังไงนะคะกับเหตุการณ์นี้ขอความเป็นธรรมให้น้องด้วยนะคะคือความเป็นธรรม ก็ณตอนนี้ก็คือได้รับความเป็นธรรมก็คือจับ คนร้ายได้แล้วนะคะทุกคน อ่ะ พี่ๆคนไทยมีความคิดเห็นแบบนี้นะคะเขาบอกว่า อ่าเอาจริงๆเลยเวลาที่ผมดูคลิปยูทูบเบอร์ทางฝั่งลาวไปทำคอนเทนต์ในท้องไร่ท้องนาในสถานที่อะไรต่างๆจะเห็นเลยว่าส่วนมาก พ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองญาติพี่น้องจะทิ้งเด็กอายุประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ไว้คนเดียวกลางป่ากลางทุ่งนา กลางท้องนาเผาเถียงนาอะไรต่างๆนานาทุกคนค่ะอยากจะเตือนเพื่อเป็นคติเตือนใจหรือว่าเพื่ออ่า ได้บอกต่อๆกันไปว่ามันอันตรายมากนะณสังคมปัจจุบันนี้คืออันตรายมากเห็นไหมคะพี่ๆคนไทยที่เขามียังไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เขายังรู้เลยว่ามันอันตรายอยากจะเตือนนะทุกคนถ้าคลิปนี้ได้เผยแพร่ออกไปนะแพรวาก็อยากจะเตือนว่า อันตรายมากๆอย่างน้อยต้องมีสักสองคนขึ้นไป นะคะทุกคนหรือไม่อย่างนั้นเราไปด้วยกันเลยอย่าไปคิดว่าแค่นั้นแค่นี้คือบางทีอ่ะคนแปลกหน้าที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนอะทุกคนบางครั้งมาขอแวะกินน้ำกินอะไรแล้วมาเจอเด็กผู้หญิงที่อยู่คนเดียวอ่ะ คิดดูสิมันคิดดีไม่ได้หรอกทุกคนค่ะณสมัยนี้ปัจจุบันนี้เพราะว่าอะไรสารเสพติดมันเยอะอ่า เครื่องดื่มมึนเมามันเยอะทุกคนค่ะ คือเกิดเลยแล้วอันตรายพอมาถึงพอเขาได้ตามที่อารมณ์ของตัวเองก็กลัวไง กลัวความผิดกลัวโน่นนี่นั่นก็เลยจัดการฆ่าทิ้ง จนกระทั่งเสียชีวิตมันไม่คุ้มเลยนะคะพี่น้องค่ะมันบ่คุ้มเลยค่ะโอเคนะคะคลิปนี้ อี พี นี้นะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวน้องที่ได้รับ ความโชคร้ายในครั้งนี้ด้วยนะคะและก็อ่ะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะทุกคนที่ตามจับตัวได้ทันแล้วก็ ให้ความ ยุติธรรมกับน้องนะคะพี่น้องเนาะก็ขอให้ดวงวิญญาณของน้องไปสู่สุคตินะคะแล้วก็คลิปนี้แพรวาก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆคนไทยนะคะที่คอมเมนต์ให้คำแนะนำให้อ่ะ ความมีสติเพิ่มมากขึ้นขนาดแพรวานะมีน้องนะ มีหลานสาวเนาะแต่ก่อนน้องแป้งล่ำยังไม่ได้ขึ้นมาอยู่กับแม่ที่ประเทศไทยแพรวายังบอกแม่เลยว่าอย่าให้น้องไปโรงเรียนคนเดียวเด็ดขาดนะอย่าให้อยู่เลยต้องระวังต้องเตือนห้ามเลยทุกคนเดินไปคนเดียวแล้วน้องต้องเดินไปคนเดียวนะ ก็ต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งเลยแล้วที่เวลามาก็ให้น้องมากับเพื่อนอย่ามาคนเดียวเด็ดขาดเด็กอายุ สิบสอง สิบสาม ปีนะปัจจุบันนี้คือโตไวแล้วนะทุกคนโตไวแล้วมีหน้าอกมีคือมีแล้วเพราะว่าณปัจจุบันนี้คือทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะว่าอาหารการกินมันมีอ่ะ สารกระตุ้นอะไรเยอะแยะทุกคนมันก็ทำให้เราเจริญเติบโตได้ไวทั้งหญิงและชายอ่ะ โอเคนะคะพี่น้องคะคลิปนี้นะคะ พี พี เอฟ ซี มีความคิดเห็นแนวใดนะคะหลังจากที่รับชมรับฟังนะคะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวาน้ำเด้อจ้าขอขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ